ปิดไลฟ์แล้วนะคะ
แม่ป้าติ้งถ่ายเบื้องหลังก็ได้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
อ๋อ อ่าอ่า
ก่อนถ่ายก่อน ตอนเขาไปถ่ายจนไปไป
เบื้องหลังให้เพื่อนๆได้เห็นเบื้องหลังบ้างว่า
หันหลังดิ
อ๋อ
จริงๆ
หันหลัง
หมายถึงว่าให้ให้ปิดไลฟ์แล้วถ่ายเบื้องหลัง
เห็นเบื้องหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูเบื้องหลังอย่างนี้เลยอันนี้ก็เหมือนเบื้องหลังเหมือนกัน
เปิดไลฟ์ไลฟ์แบบนี้เลยนะโอเค
ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าแบบทีมงานเราเป็นไง ช่วงนี้กูโดนด่าเยอะ
ฮะ
โดนด่าเยอะ
เดี๋ยวกูมาด่าซ้ำไหม
เออแต่ว่า
จะได้รู้สึกแบบเออ
ซ้ำเติมไปเลยซ้ำซ้ำเติมไป
แต่ว่า
เติมอยู่แล้ว
เลย
ก็เป็นกูปากไม่ดีนั่นแหละก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
ฟังไม่ดีเหรอ
เออ
เออ
แต่ว่าก็ก็ดีก็ดีก็บางอย่างก็นี่มาเรามาถ่ายรูปกันพี่แซมด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มาถ่ายรูปเป็นเพื่อนกันหน่อยมินิด้วยเร็ว
ถ่ายรูปเชิญถ่ายรูป
ไม่ไม่
แม่
ไม่ออกนะ
ทุกคนทุกคนเข้าเฟรมหมดยกเว้นแม่ให้แม่ถ่ายรูปให้แม่เป็นคนถ่ายแม่มาถ่ายรูปกับเด็กหน่อย
มาเลย
ถ่ายถ่ายได้นะถ่าย
มามาเนี่ยตู้ signature นี่เราต้องถ่ายรูปกัน
เชิญถ่ายรูปค่ะ
มา
เป็นตู้ signature ที่บอกก็คือไอ้ตู้นี้
Take a photo with มุมเดิม
ไป มุมเดิม
มุมเดิม
คนถ่ายอยู่มุมนั้น
เดี๋ยวหนูไลฟ์หนูไลฟ์ชูค่ะก็คืออ่ามีคนถ่ายให้นะหาคนถ่ายก่อนเดี๋ยวหาหาแสงที่มันในนี้ก่อนนะใช่ใช่ค่ะมันมันมืดจะมองไม่เห็น
ถ้ามาฝั่งเนี้ยนะคะ มันแสงสะท้อนแล้วหน้ามันมืดอะ
สะท้อนไหมหรือโอเคอยู่หาโทรศัพท์โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ใครที่
โทรศัพท์ใครดีสุด
รูแสงกว้างๆหน่อย
ไฟนี้
เจ็บอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองโทรศัพท์ข้างไหม
มาตอนนี้ก็คือใครนะครับที่เป็นเพื่อนผมที่เป็นต่างชาตินะ แล้วก็เป็นไม่ว่าจะจีนหรืออะไรเนี่ย เราขออนุญาตให้ให้มาได้นะ
เอาไฟไหมไฟใช่
ทางนี้เขาจะสว่าง เขาต้องหันมาทางนี้จะสว่าง
มามาทางไหนก็ได้อาหารอาหารทางนี้
แสงนี้ค่ะแสง
อาหารทางนี้มา
ดีกว่าถูกต้อง
ดีไหม
Let let me check.
โอ้ยขึ้นเยอะไหม
หรือว่าไปใต้เต็นท์
ไปใต้เต็นท์เถอะ
อ่ะถ้าชัดเลยเนี่ยเรามายืนหน้าไฟเนี่ยแล้วหันหลัง
ใต้เต็นท์ดีกว่าอันนี้ก็ยังมี เออ อยู่ไหนอะ
นี่เลยหน้าดำหน่อยไม่เป็นไรโอเคว่าโอเคไหมไม่โอเคมาทางนี้หน่อย
มืดเลย
พี่แซมอย่าหลบ
มืดกว่าเดิม
มาแม่แม่มาอยู่ข้างนั่งหน่อย
พี่แซมอย่าหลบกล้องป้าติ๊งสิ
อ่ะแซมแซม
พี่แซมมายืน
แซมพี่ไลฟ์อยู่ป้าติงไลฟ์อยู่วิ่งแล้วถ้าบอกว่าไลฟ์ปุ๊บ
เอาผมปาดหน้าเลยเหรอ
แซมจะวิ่ง
แซมพี่แซมเข้าเฟรมหน่อยอยากรู้พี่แซมเก็บไว้
ชอบผมพี่แซมอ่ะ
เออ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอา
ไอ้กิฟ
ยืนฝั่ง
ขยับ
มาด้วยไอ้กิฟมาด้วย
นู้นสอง
move move this way.
ไอ้กิฟก็คือคนสำคัญที่คอยแปลภาษาเขียนบทให้ผม
ไม่ไม่ได้เลย มือขยับมาทางนี้นิดนึงนะคะ
มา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 
เอาแม่บังไม่ได้หรอ
ไปอยู่ฝั่งนู้นคนนึงได้ไหมฝั่งนั้นมันไม่ balance ไปเออโอเค
เอ อ อยากยืนกับซี อี โอพี่แซมพี่แซมคือหลบแล้ว
ไอ้กั๊กมึงเข้ามาด้วยดิ
ซีโอ ซีโอรองเท้าก็ไม่ใส่
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายท่านนี้ก่อน
รองเท้าไม่ ใส่
This camera. One, two, three. One, two, three.
ไม่เห็นหน้ามัน เงยหน้าไปไม่
One, one more time. One more time.
ไม่เป็นไรเห็นเป็นเบื้องหลังแล้วนะพี่แซมชอบแอบมืดมิด
One, two, three. One more time. One, two, three.
mini heart mini heart รูปหนึ่ง
โอ้โห mini heart อะไรล่ะ
mini heart เอา mini heart เอา mini heart รูปหนึ่งเออ
โอ้โห โอเคเออโอเค
เอามา เอามา
หนึ่งสอง
One two three.
เออ
One two
เออไม่ไม่
มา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 เข้ามาเข้ามา
กูเกี่ยวกันด้วยเหรอ
เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาให้หมดให้ป้าติ้งถ่ายเครื่องเดียวเลยป้าติ้งมา
เอางั้นปติ้ง
นักสู่ด้วยนักสู่ด้วย
ถ่ายเครื่อง
เกี่ยวอะไรวะ
ได้ค่ะ
เออ
นั่นส่วงกูเนี่ยเกี่ยวอะไรกันสองคนเนี่ยไม่เกี่ยวกับกูเลย
อ่าอ่าอ่า นักสู่มานักสู่มาเร็วเดี๋ยวค่อยส่งให้กันเดี๋ยวค่อยส่งให้กัน
เดี๋ยวขอดูมุมมันนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นักสู่มาเลยเดี๋ยวค่อยส่งให้กัน นักสู่มาเถอะผมขอร้อง
หนึ่งสอง
เร็วๆเดี๋ยวค่อยส่งให้กันเดี๋ยวค่อยส่งให้กันเดี๋ยวเดทกลับนะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เคป้าติ้งเข้ามาป้าติ้งเข้ามาไออาเธอร์ไปถ่าย
เข้าเข้ายังไง
มาถ่าย
เออเนี่ยเบื้องหลังเบื้องหลัง
ขอบคุณค่ะ
เออเออก็ถ่ายคนถ่ายเดี๋ยวเบื้องหลังอ่ะเออ เออให้อาเธอร์เป็นคนถ่ายดีแล้ว เออให้อาเธอร์ถ่ายเออ ให้พี่เข้ามาด้วยมันบอกให้พี่เข้ามาด้วยเออ
เพียเธอถ่ายเพียเธอถ่
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เออตากล้องมือฉมังนะครับแม่งทำตัวสับตกน้ำหลายคนแล้วครับ
าย
เอ้ยอาเธอร์นั้นโทรศัพท์พี่นะใจเย็นลูก
เออ มา นับด้วย
หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม
โอเคเดทขอบคุณมากดีใจดีใจ
ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจมากครับ ครับ ไม่ใช่ลูก
เอาไม่ใช่เหรอ
เจอกันแม่
ถ่ายได้อีกไหม
มาเจอกันเพลงเราจะ
ได้
สนุกมากมาก
ไปโตไปด้วยกันเฮ้ยไปไม่ต้อง
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ผมเอา
ขอบคุณเลยครับ
เจอกัน
สวัสดีครับ See you ครับสวัสดีครับ
แต่เธอติดถ่าย หน้าตัวเองด้วยเหรอ
Yes, brother. I'll be back uh, next month probably. In May.
ขอบคุณมากจริง
Thank you for coming here.
Okay, thank you for inviting me.
เดินทาง ปลอดภัย
See you next time นะคะ
Hey,
For coming here.
brother. Yes. ขอบคุณครับ Yeah, bro. Remember.
See you next time.
<laughs> See you next time.
See you next time.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
See you next time. See you next time.
สวัสดีครับ
Bye. Have a safe flight back home.
ไลฟ์ไลฟ์ I add แล้ว I send message แล้ว
You send message?
Yes you don't list uh, you don't accept me ไอเด็กเลว
Oh, oh crap.
นี่
save ไปหมดเลย save ไปนะ
นี่ Hi ชาลี
Oh, no.
You come back today where are you แม่งบอกผมไม่ส่งไลน์ให้มันดูเว้ย Hey see you
See you. We'll see you again.
ใจมากมากสนุกมาก So fun.
You next time make song กัน
Yeah, make song, album,
อัลบั้มอัลบั้ม
album. You English, me Thai.
Yes ชิ ป
I practice as soon as I get home.
เนี่ย you say ชิบหายเพลง
ชิบไทยเบง
ยิบชิบหายเพลง
ยิบชิบไทยเบง
เออเจอกันชิบหายเพลงขอบคุณมาก
Thank you, brother. Have a good one.
Bye bye. See you, see you, see you next
Bye.
Bye.
time. Thank you.
See you next time.
You see you
Love you, brother. Love you, brother.
น่ารัก ไอ้พวกนี้นี่คือเป็นการล่ำลาที่นานที่สุดนะ ทุกพวกเนี้ยจินไอเจ๊น่ารัก ขอบคุณทุกคนมาก อะไรพาน้าตู่นั่งเจ็ตสกีเหรอ No ได้เข้าเข้าบ้านกันเข้าบ้านกันป้าเต้งเดี๋ยวฝากปิดแอร์ตู้นี้เลยแล้วเดี๋ยวเข้าไปนั่งเล่นกันในบ้านป้าเต้งมีอะไรก็ไปคุยกับแฟนคลับคนเดียวก่อนได้
ได้เลย ได้ โอเค <laughs> เดี๋ยวสักพักจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันแป๊บนึงเนาะ ดูบรรยากาศ
ยังอย่าเพิ่งกลับดิ
แซมซ่าเต็มเลย
พิซซ่าเหลือ
ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้พาน้องเกียวมาไม่ก็ไม่ผิดนะ ไม่คือคือไม่ผิดให้ป้าเป็นคนสัมภาษณ์หลังแล้วก็บอกว่าเอาน้องมาเรารู้สึกว่าเราอยาก อืมบอกน้องรู้สึกไง ไม่นี้ยังไม่ไลฟ์ไม่รู้เขาทำอะไร น่าน่ารัก น่ารักกว่าใน ในไลฟ์ป่ะ ไม่มาพี่แตงเข้าไปเหรอ บอกได้เลยว่ารถเยอะ
บ๊ายบาย หมีเหรอคะหมีวันหมีวันนี้น่าจะอยู่บ่อเล็กอันอันนี้อยู่บ่อใหญ่ วันนี้ไม่ไม่เห็นหมีทั้งวันเลยหมีน่าจะอยู่บ่อเล็กอะค่ะ หมีเขาชอบเที่ยว ใช่หมีน่าจะไปเที่ยววันเนี้ย บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ ดูบรรยากาศนิดนึงเนาะลมเย็นวันนี้ไม่ร้อนมากค่ะ ว้ายมืดแล้วมืด
กามินออนมาตอนนี้
เดี๋ยวป้าติ้งปิดไลฟ์แล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ใช่เออจริง ๆ ด้วยต้องปิดแอร์ เดี๋ยวเขาไปปิดแอร์ก่อนนะ เข้าไปดูซิมีความลับอะไรไหม
ไม่จะบอกว่าถ้ามาวันนี้ขอ
ปิดแอร์ก่อนนะคะ แฟนต้าค่ะเยอะมากเลยแฟนต้าแฟนต้า เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะคะป้าป้าติงไม่เคยไลฟ์จริงๆ ครั้งแรกเลยแน็กกดให้ <laughs> ไลฟ์ไม่เป็นค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ปุ่มอะไร <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ เดี๋ยวนับนับหนึ่งถึงสิบแล้วสิบปิดไลฟ์แล้วนะฝันดีทุกคนนะคะ good night นะคะ ค่ะว่างเดี๋ยวให้แน็กกดไลค์ให้อีกนะป้าติงทำไม่เป็นจริงๆอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลย ไม่เคยได้สติกเกอร์อะไรแบบนี้เลย ขอบขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ ค่ะ good night นะ อืม คนดูเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะเดินดูรอบๆบ่อนะ อันนี้ อันนี้อาหารหมาก็อาหารอาหารน้องหมานะคะแก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มเอามาให้นะคะ น้องแก้มบุ๋มอะค่ะ <laughs> Good night ทุกคนนะคะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ พักผ่อนนะคะ นับหนึ่งถึงสิบแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ Good night.